สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยววัดท่ากระบือ อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร วัดดังของเราใกล้ๆกรุงเทพนี่เอง ที่วัดก็จะมีหลวงพ่อรุ่งองค์ใหญ่นะคะ ก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลย ใครเคยไปกราบไหว้ก็จะขอพรบนบานกลับมาก็จะสมปรารถนากันทุกคน อ่าไม่เชื่อต้องไปนะ และวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม ทางวัดท่ากระบือเขาก็จะมีงานใหญ่ประจำปี ก็คืองานบำเพ็ญกุศลคล้ายวันมรณภาพ และปิดทองรูปหล่อหลวงพ่อรุ่ง ก็มากันได้เลยนะ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง เจ็ดวัน เจ็ดคืน มีดนตรีทุกวันอ่ะอาทิอาทิ วันที่ สิบเจ็ด มีน้องจ๊ะมาอ่ะวันที่ สิบแปด ลำไย สิบเก้า โปเตโต้ ยี่สิบ เจนกับไทยรถแห่อ่ะยี่สิบเอ็ด พี่แจ๊สชวนชื่น ยี่สิบสอง พงศิษฐ์คัมภีร์อ่ะมาดูกัน แล้วก็ถ้าไปถึงวัดแล้วก็สิ่งที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งก็คือการหาเหรียญหลวงพ่อรุ่ง กลับมาขึ้นคอสักองค์หนึ่ง อันนี้แอดก็ได้มาองค์หนึ่งแล้วนะ